ตีนะ ไม่ใช่โรตีนะ เราเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ เราจะมาทานปัน ปุรีอะไรอะ Pani Puri Pani Puri กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาไป ดูว่าที่เราสั่งไรเดอร์นะคะ ของเมนูอาหารอินเดียนะคะ Pani Puri เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นก็จะมีเอาแบบว่าคนไม่เคยกิน Pani Puri มาก่อน
อันนี้เป็นแป้งกรอบๆกลมๆนะคะ ไม่รู้ว่าแป้งอะไรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลากินต้องเจาะรูนิดนึง อันนี้เป็นกรอบๆเล็กๆนะคะ ใส่ไว้ข้างในนะคะ แล้วก็มีถั่ว บดนะคะ สไตล์อินเดียของเขานะคะ มีแบบเม็ดด้วย แล้วก็เป็นกลุ่มน้ำจิ้ม ก็จะมีสีเขียวน้ำจิ้มรสเปรี้ยวหน่อย สีแดงก็จะเป็นหวานและเผ็ด เดี๋ยวเราลองไปผสมกันเลยดีกว่านะคะ เราต้องเจาะรูนิดนึงนะคะ เพื่อจะใส่ส่วนผสมเข้าไปนะคะ เราก็จะใส่แบบครึ่งแล้วก็ เอาส่วนผสมใส่เข้าไปเลยดีกว่านะคะ ถ้าชอบความเปรี้ยวหรือความหวานเยอะๆ หรือความเผ็ดเยอะๆ ก็ใส่น้ำจิ้มไปนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่า ชุดนี้ต่อมื้อราคาถูกมากนะคะ หลักสิบเอง ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยากลองอาหารอินเดียนะคะ แนะนำว่า Pani Puri นะคะ รสชาติดีค่ะ ไม่หนักเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เบาเกินไปนะคะ สังเกตว่ากินแล้วก็มีความฟินตรงความกรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ Kroomaiiam on Tour บ๊ายบาย